พี่น้องครับผมสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับเซียนนกเขาใหญ่ในสายต่อและก็สายพัฒนานะครับผม
แต่ว่าขึ้นก็ไม่บ่ขึ้น
ทีมงานนกเขาใหญ่101นะครับผมได้ มาเยี่ยมนะครับผ่านมาเฮ็ดงานมื้อนี้ก็เห็นอีกค่ายหนึ่งนะครับ
แต่มากับพวกเจ้าโถมาจนทำไม
เห็นอีกค่ายหนึ่งที่เพิ่นเลี้ยงนกเขาใหญ่ ไว้
เขา
หลายตัวคือกันนะครับผม
มากับพวกเจ้าโถ เคยเมาเรื่อยอยู่
พื้นที่นะครับอยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับผมบ้านหยังแม่
เปลี่ยนว่า เปลี่ยน
บ้านดอนเขือง บ้านดอนเขืองนะครับผม
บ่แล้วอยู่ไส
ก็เลยได้แวะนะครับแวะค่ายเดี๋ยวสอบถามอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงนกมาจักปีเลี้ยงจังใดนะครับผมนี่อาจารย์เพิ่นนั่งอยู่นี่ พอดีผ่านมานะครับผมก็แวะเยี่ยมยาม เซียนนกเขาใหญ่นะครับทุกอำเภอนะครับที่เฮาผ่านไป มื้อนี้ มาที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ
มีแต่พวกแกโสเขามาหาแกงอยู่
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่า เพิ่นเป็นจังใดนะครับในการเลี้ยง
เขาแกงหมดนกเขาหมดเลย
นะครับ
แข่งมัน
นี่อาจารย์
แข่งยังไง
นะ
เดี๋ยวพาเบิ่งนกก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิพา
แกงกันเลยดี
พี่น้องไปเบิ่งนกในค่ายเพิ่นก่อนแล้วก็ค่อย
เจ้ามาสินกตัวหนึ่งลงขันคนละพันละพันละพัน
คุยนำเพิ่นนะครับ นะ
หกคน
ส่วนนี้จะเป็นนกไม้
เขาขึ้นต่อ
นะครับนี่เป็นนกไม้
ผู้ใดได้ก้อนได้ เงินเดิมพัน ที่สองที่สามกระลดลงมาอีก
ลายแถวนี้ก็เป็นแปลกๆนะครับผมเป็นแปลกๆอีก
มาแข่ง
แบบหนึ่ง
พุ่นเด้เอาไปแข่งอยู่ป่าพุ่นเด้
นะครับ
ก็เห็นแต่เขาเจ้าถ่ายคลิปแข่งกันอยู่
เสียงอยู่มัน
ส่วนนี้จะเป็นนกไม้นะครับส่วนนกต่อเพิ่น เอาไว้
ก็แล้วแต่แล้ว
ค่อนข้างจะทั้ง บนเนี่ย
ไม่จะพวกกันหรอก
มารถไปคันเดียวกัน
เขา แล้วแต่เขามาแข่งบ่
นกไม้นะครับค่อนข้างจะบ่นิ่งแล้วครับ
มัน ติดพวกกันเนี่ย ลงขันกันแล้วแต่จะว่ากันผู้ละ500ผู้ละพัน
อันนี้นะจะเป็นนกฝึก นะครับเนี่ย
ผู้ใดว่าได้เสียเงิน ไอ้ได้ก้อนนั่นบ่ บัดนี้ก็
โอ้บริษัท
หมอได้ที่สองมาก็ล่องลงมาที่หนึ่งที่สองที่บอกไฟ
นะครับ
โอ้ห้าเขาเห็นเจ้าเห็นคนว่า
มีตัวหนึ่งนะครับ จะมี นี่ปีกขาวตัวหนึ่งนะครับ เราอยากให้ได้ขาวสองที่สองข้างเลยเนาะ
เป็นนกไม้เรานี่
นี่นกไม้นะครับ เป็นนกไม้
มันคุ้นอยู่เลย
ได้มาจาก
มันบานลง
ได้พอเดือนเราไปพอตัวนี้
ฮะ
ได้พอเดือนเราไป
ยังเมื่อถึงเดือนมันขันเลยเนี่ย
ขันเราไป
ขันล่ะ
โอ้
แต่ว่ามาเปลี่ยนกลุ่มใหม่ สงสัยนกพวกเจ้าตัวออกมาเรียกเขาไปจับ เด็กน้อยอยู่เนี่ยมันเล่นมันแกล้งกันอยู่นี่ มันได้มันกันพอยังไปเลี้ยงแน่วัน
โอ้เพิ่นเขาได้
เขาได้มาเพราะมันเจ้าของได้มาเด้
นี่คือติดพะเนียดมาบ่พ่อ
แม่น
ติดพะเนียดมา
ฮะ
ติดพะเนียดมา
โอ้ย
นี่ครับพะเนียดอาจารย์เพิ่น
นี่ก็มันหน่อย ได้กี่สิบก็
แต่กี้บอกโอ้ย ตัวขายไปแล้วแห้งขัด ลูกจะตัวใหม่ จนมันมีตุ่มสิขัง ขายให้
อันเลี้ยงจักคนพ่อบ้านนี่
นะ
นกเขาเฮาเลี้ยงจักคนมีคนเลี้ยงหลายอยู่บ่
ผมมีผู้เดียวนี่ล่ะ
มีผู้เดียวนี่
อันหมอเจ้าไปแจ้งไฟ ไปก็ขายให้เขา ลูกต้นก็ซื้อมา 300ไปขายเขา2,000
โอ้ ครับ
2,200บัดนี้ลุงเขาไปผุนสายแก้ว นกตัวนั้นต่อมันหมันเลย ขันโอมวนดอกขันจุเลยจุเลย
ครับ แต่หมานติพ่อ อันนี้นะครับอาจารย์เพิ่น สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับผมครับ อันพ่อชื่อหยังก่อนพ่อ
ผมมา
พมมาเนาะโอ้พ่อคุณพ่อพมมานะครับ
ผมมามันเขียน
ผมนกเขาใหญ่101ครับเป็น ช่อง YouTube นะครับ ปกติแล้วก็สิถ้าเขาไป YouTube ก็สิเห็นช่องผมนะครับมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์คุณพ่อคุณพ่อเลี้ยงมาจักปีแล้วพ่อนก
ว้าย <laughs> โมมันหลายปีแล้วบ่
หลายปีคือเลี้ยงแต่เป็นบ่าวหรือว่าแต่เด็กน้อยเลย
อันนี้ละได้ลูกได้เมียมาแล้วนี่
โอ้10 กว่าปีเนาะพ่อเนาะ
10 กว่าปีนี่ละ
10 กว่าปี ตอนนี้นกทั้งเบิดมีจักตัวพ่อ ในค่ายเฮา
หนึ่ง ทำไมทั้งเก่าบอก
แม่นครับทั้งใหม่ทั้งเก่าทั้งเบิดเลยนี่
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก ลูกเขาเจ็ดตัวแปดตัว
นกเขา 7ตัว 8ตัว โอ้
ลูกกระทาสอง
ลูกกระทากระต่อ ครับผม ช่วงนี้ไปต่อบ่พ่อไปคู่มื้อบ่จั่งใด
มันฝนตกลิ้น
วันตกลิ้น
มันบ่แม่นหนาฤดูกาลของมันนะ
ยามใดพ่อมัน
นี่จักหน่อยนี่
จักหน่อยคือ ว่าแต่ฝนเซานี่บ่
เขาดอเลี้ยงนี่ละ
โอ้พ่อสิท่า เข้าดอ
แต่ว่าไปต่อเนี่ย ก็ได้อย่างยาก
ก็ได้ยากๆช่วงนี้
มันเขามาทองมันอยู่มันก็ดีแต่มันบ่เหยียบปะเนี่ย
โอ้ โอ้ มันสิบ่ทันได้หาวบ่ทันได้คึก
บ่กันนกปลาตีตะไลปีกปั๊บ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 ไล่กันบ่ ว้ยนั่นน่ะฤดูกาลของมัน
โอ้มันเป็นจั่งซั้น คือต้อง
จนดับเบิดนั่นแหละ
สร้างว่าแท้ ประมาณว่าอัน ไปนี่ให้ไปช่วง หน้าข้าวเริ่มถอกบ่พ่อหรือจั่งใด
นี่ละเขาดอเลี้ยงนี่ละเบิดนี่ละเบิดฤดูฝนนี่
เขา เบิดฤดูฝน
เขาดอเลี้ยงเลย
ฮ้วย ข้าวดอเหลียง
นานกเขาเลยละ
โอ
นกเขาเนี่ยมันยาวกว่านกท่า
้ แล้วมันต่อไปฮอดช่วงใดพ่อ
โอ้ย เบิดแรงแล้ว
เบิดแล้ง
แมน หมู่เข้าไปเขาก็ได้อยู่เด้
เขาก็ได้อยู่
ม่วนทีมงานกันนี่
โอ้
บ้านอื่น
บ้านอื่นแต่บ้านเรานี่มีผู้เดียว
แมน แมน
โอ้ ให้ถามแหน่บาดนั้นนกนั่น อันตัวว่ามันหมานตัวว่ามันเก่งนี่เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเอานี่ ลักษณะมันเป็นจั่งใดเบิ่งจั่งใดเฮาเบิ่งบ่อนใดมัน
ห้อยมันกับมันนกมันอยู่กับหมานเด้
มันอยู่กับหมาน
นกเก่งเนี่ยเขาบ่ย้านเด้เขาย้านแต่นกหมานตอนเด้
แม่นอยู่ดอกครับผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่าผมอยากรู้ว่า อันเราไปเรียกนี่สมมุติว่าสิไปขอซื้อขอแบ่งนี่เอา อันเบิ่งบ่อนใดมันเราสิสังเกตเบิ่งจั่งใดมันสิมีลักษณะจั่งใดต่างจากตัวอื่นบ่
เบิ่งก็ไล่ปีกไล่ข้อมันล่ะ
เบิ่งจั่งใดพ้อลายปีกเป็นจั่งใด
ห้อยมันก็มีตำราเบิ่งอยู่เนาะ
อัน เป็นทรงจั่งใดพ้อเป็นทรงจั่งใดเป็นทรงจั่งใด
นั่นสองตัวนั่น
สองตัวนั้น
ได้กัน
ได้กัน โอ้
หมดหัวดิ นั่นขายบักน้องแฮวไปบัดเขาก็ผุนมันเอา ขายไปใส่แน่ล่ะพี่น้องมันแนวคนโคราชเนาะ
ครับ
อำเภอเมืองคงพุ่น มันตั้งใบสาว แบบ ใบสาวหูดอกหูเขา
ครับ ครับ
อันละ700พุ่นเด้
ครับเอามันเป็นจั่งใดพ่อบอกแหน่อั่นเอาคร่าวๆว่าบ่เราเบิ่งปีกมันนี่ปีกมันเป็นจั่งใดเอ้าปีก
ปีกมันลาย
ลายมันเป็นจั่งใด
มัน ซ้อนมันหยังจังซี่นะ
โอ้หมายถึงให้สนับปีกมันหนาๆให้ลายนี่กีบบัวนี่กีบหยังนี่ให้หนาๆไว้ อันขนคอนี่หั่น
ขนข้อมันก็ ลายง่ายๆ แต่ว่าเจ้า
ลำๆโอ้
นั้น มันอยู่กับมันบ่ ห่วย ตอนนั้นมา
อืม
ไม่อยู่ก็โดนเติมละ
ครับ
คือว่าช่วงนี้มันทายขนก็อันก็จะบ่อยากไปปานใด
โอ้มันทายขน
แม่น
อื
คือว่ามันบินในตุ่มนี่ขนน้อยมันแตกพอ
ม ครับ
ออก
สร้างว่าแท้
เดี๋ยวนี้ขนเต็มแล้วสองตัวนี่
ครับ เดี๋ยวก็ได้ออกได้แล้ว
ออกไปก็ได้เลยเนี่ย
ใกล้แล้ว ออกไปก็ได้เลยอืม
ไม่สาวอยู่หน้ามันก็ท้องอันสามบันไม่สาวนี่ทางเสียเต็มบักแซงนี่แหละ
ไปผู้เดียวนี่แหละติ
ไปผู้เดียวนี่แหละ
โอ
ยายเลยนะ
้ สร้างว่าแท้บ่มีหมู่ไป
บ่
อืม
แต่ว่าม่วนเขาถาม
ครับ
เนี่ย
โอ้ยดีๆ
พ่อใหญ่ไปหยังคือไปสาวหลายแต่บัด ไปแย่ไข่มดแดงมัน
<laughs> ให้ถามแหน่บัดนั้นจักปีแล้วนี่อันอายุจักปีแล้วอายุจักปีแล้วครับ
เขาบ่รู้จักเนาะ อายุเนี่ย 72หรือ73นี่ล่ะ
ป๊าด72 73ครับผม72 73นี่เพิ่นก็ยัง ออกตัว คือกันเด้ครับนี่
ไว้ตะกี้ก็ตกว่าไม่เกือบตายแล้ว
<laughs> สายปีนแต่กี้โอ
งาไม่พาลิ้ มึงเอ้ย
นี่แหละครับคือมักนกเขาคือกันนะครับอันผ่านไปผ่านมาแต่เห็นกรงห้อยอยู่นำเรือนนี่ ก็ได้ขออนุญาต สัมภาษณ์ เบิ่งค่าย คนมักแนวเดียวกันนะครับผมนี่ พวกผมนี่ก็สาม มาสามคนมื้อนี้ก็อาจารย์ศรีอาจารย์พงษ์ ก็มีแต่ผู้เลี้ยงนกคือกันครับนี่เลี้ยงนกเขา
เมื่อวานนี่ก็
มักนกเขาคือกัน
เขาดึงมาหาอยู่นี่
ครับผม
เราเคยเมานกน้ำนะ
ครับ
พอดีเพิ่นออกไปหน้าไปลบต้นตะโนนะ
อืม
ยายเตี้ยว่าเขามาหาเจ้าอยู่สองคน
ครับ
เราเคยมาเอานกนำ
ถ้ามีผู้มาขอซื้อขอแบ่งนี่ก็แบ่งติพ่อ
ขาย
ขายประจำเนาะ
เออ
โอ้มีเบอร์ คุณพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่นี่บอกกันคุณผู้ฟังผู้ชมเพิ่นกันน่ะนี่ เดี๋ยวเพิ่น สนใจจั่งใดเพิ่นก็สิโทรมาสอบถามว่าตัวใดเป็นจั่งใด
นั่นถามเบอร์โทรถาม
คุณแม่บอกเบอร์แหน่บอกเบอร์ท่านผู้ชมเพิ่นแหน่
090
090
595 โอ้บ่แม่น959
5 090 59
959
5 959
จ้ะ2 4226
มันมักมันจะได้นกเขาเนี่ยกับนกกระทา
4226 050
แต่กี้เรียกว่านกขุม
959
จ้ะ
ยังอีก
422
ส่วนมากนกผู้นั่นน่ะไปนก
4226 นะครับผม นี่ พี่น้อง
ยังจะบ่ได้ไปร่องเสีย
อยากมาเบิ่งในค่ายเพิ่นนะครับก็โทรมาก่อนอยู่อำเภอ
ไว้ว่าจะ
คำเขื่อนแก้ว
เอาใจของเขาพักก้อนไว้หมด
นะครับบ้า
ดอนเขือง
นดอนเขืองอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับพี่น้องมาจากอำเภอคำเขื่อนแก้วมุ่งหน้าทางอุบลนี่ออกจากตัวเมืองมาประมาณ
ยางเห็นข้าวเดียวกัน
กิโลหนึ่งนะครับเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ขวามือแล้วก็เลี้ยว เลยมาจักหน่อยก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ
แล้วก็มีคนโทรมาถาม
นี่ เดี๋ยวพี่น้องท่านใด
หลายคนแล้วว่า
สนใจนะครับ มาเบิ่ง
ทางผู้สาวโทรมา
กับ อาจารย์เพิ่นนะครับ
โอ้ยมันมักมันจะได้เนาะ
ผมทีมงาน นกเขาใหญ่101นะครับขอบคุณ ที่ คุณพ่อ
น กลูก
กรุณานะครับให้เกียรติผมสัมภาษณ์และก็ถ่ายทำมื้อนี้ครับ
นกอินโด
หลานกะ
เดี๋ยวผ่านไปผ่านมานะครับอำเภอใด
เอิ้นไป
ที่ผมผ่านไปนะครับเห็นกรงนกอยู่หน้าบ้านนะครับขออนุญาต
เดียว
แวะสอบถามติดต่อ สอบถามเพื่อเป็นวิทยาทานให้ลูกให้หลานผู้ที่สนใจนกเขาใหญ่นะครับศาสตร์และศิลป์
ดอกเฮียน
ได้ศึกษาเรียนรู้กันต่อไปนะครับ คุณพ่อก็ใจดีนะครับผมแวะเข้ามาก็
คันไกลๆหมองเคยไปบ่
ให้สัมภาษณ์นะครับ
หมองเคยได้ก็ไปเทละสองเทละสามพุ่นน่ะ ตอนนี้เทียนเส้นนี่ไม่สาวก็
ครับ
ง่าย
เอานะครับ พบกันพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ